นะครับทั้งหมดนี้เราจะมองว่าเราทำไมเราต้องรู้ว่าคนเนี้ยมี obesity แล้วแบ่งเป็น preclinical หรือว่า clinical obesity นะครับเพราะว่าเราต้องการไปสู่การรักษาที่ตรงจุดนั่นเองครับ ถ้าเป็นเรื่องของ preclinical obesity นะครับ management ก็เป็นเรื่องของการให้คำปรึกษานะครับเรื่องของ health counseling ในการป้องกันน้ำหนักที่จะขึ้นหรือลดน้ำหนักได้ก็จะดีมากนะครับ monitor over time ครับก็คือเราจะมีการติดตามกันจะไม่ทิ้งไว้นะครับก็ต้องนัดติดตามกันมาเสมอแล้วก็ แนะนำเรื่องของแนวทางการลดน้ำหนักนะครับในคนที่อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงที่อย่างเช่นมีกรรมพันธุ์มีคนในบ้านคุณพ่อคุณแม่เป็นเบาหวานความดันโรคหัวใจอย่างเงี้ยเราก็ต้องแนะนำให้เขาเริ่มเลยครับเริ่มลดน้ำหนักเลยนะครับ แต่ในกลุ่มที่เป็น clinical obesity นะครับมีทั้งหมดโกอย่างก็คืออย่างแรกก็คือเราจะช่วยกันนะครับในการดูแลรักษาเพื่อที่จะให้ อาการที่ผิดปกตินั้น fully regain กลับมาทำงานได้ปกติอย่างเช่นเคยปวดเข่าปวดหลังปวดเอวต้องดีขึ้นหรือต้อง improve ขึ้นนะครับ แนวทางการรักษาในแต่ละคนปัจจุบันนี้ one size not fit for all นะครับไม่ได้มีแนวทางเดียวแล้วทุกคนก็จะเห็นว่าการลดน้ำหนักมันเป็นศาสตร์และศิลป์เนาะ บางทีเอาความรู้บอกคนไข้เราอย่างเดียวไม่ได้มีแบบจิตวิทยาในการพูดในการสื่อสารในการดูแลก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ สะท้อนให้เราเห็นว่าโรคอ้วนหรือว่า obesity เป็น complex disease ครับ ไม่ได้เหมือนกับ อย่างเช่นโรคเรื้อรังอื่นๆที่มีการ ใช้ยาอย่างเดียวในการ control เนาะเพราะว่า โรคอ้วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของหลายๆปัจจัยเรื่องของทั้งสุขภาพกายใจแล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบตัวของพวกเรานะครับ สิ่งสำคัญนะโฟกัสที่อาการที่แสดงก่อนต้องดีขึ้นก่อนถ้าตรงนี้ดีขึ้นถือว่า success แล้วครับอย่างเช่นเมื่อเช้านี้หมอมีเคสท่านหนึ่งนะครับท่านมา follow up ติดตามการรักษาเนี่ยน้ำหนักอาจจะลงไม่เยอะครับลงประมาณ 2-3 กิโลแต่อาการปวดข้อปวดเข่าดีขึ้นนอนหลับดีขึ้นรู้สึกว่าตัวเอง เดินเหินได้สะดวกขึ้นตรงนี้ถือว่าเป็น improvement ที่สำคัญครับที่เราทำให้คนไข้ที่มี clinical obesity นั้นดีขึ้นนะครับโดยที่น้ำหนักเขาจะตามมาแน่นอนนะครับ สุดท้ายนะครับเสาหลักสำคัญในการทำ intensive lifestyle modification นะครับให้เรามี metabolic health ที่ดีให้เราสามารถที่จะลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพเนาะก็ประกอบไปด้วยเรื่องของอาหารการกินนะครับวันนี้เราคงไม่ได้มา explore ลงลึกกันนะครับใครอยากทบทวนความรู้ก็ฝากเข้ามาติดตามได้เลยทั้งที่เพจนะครับหมอหล่อคอเล่า Dr. West Wellness Clinic แล้วก็ที่ช่อง YouTube ของหมอนะครับหมอหล่อคอเล่า Dr. Tumm นะครับ Intermittent fasting เอามาใช้นะครับให้เหมาะกับเรา การออกกำลังกายที่เหมาะกับแต่ละคนนะครับ ก็แนะนำทั้งเรื่องของ cardio resistance exercise แล้วก็การ balance lifestyle ของเรา การจัดการเรื่องของการนอนความเครียดต่างๆนะครับทำร่วมกันนะครับ ใช้ concept นะครับ what to eat แล้วก็ when to eat นะครับ เมื่อกินควรกินอะไรดีแล้วก็ควรหยุดกินนะครับ เท่าไหร่ดีนะครับทำให้ balance นะครับ เป็น concept ของการที่เรากินอาหารที่ดีเป็น nutrient dense diet แล้วก็การฝึกทำ intermittent fasting ที่เหมาะกับเรานะครับ เป็นโรคกระเพาะทำ IF ได้ไหมทำได้ เป็นโรคนั้นโรคนี้ทำ IF ได้ไหมทำได้ เพราะ IF สามารถปรับให้เหมาะกับเราได้นะครับ มันเป็น concept นะครับ ไม่ได้เป็นรูปแบบอาหาร เป็น concept การเว้นกินที่เหมาะสม คนเราจะกินตลอดเวลา มีช่วงกินแคบๆดีไหม ก็ไม่ดีนะครับ ร่างกายเราต้องมีการจัดสรรช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ timing ก็เหมือนกันนะครับ ถ้ากินดึกหน่อยก็ดีหรือเปล่า ก็อาจจะไม่ดีมากเนาะ เพราะว่าเรื่องของ chrononutrition นะครับ ยิ่งกินดึกอินซูลินก็ยิ่งไม่ค่อยทำงานดีนะครับ ระบบฮอร์โมนต่างๆเผาผลาญก็ไม่ค่อยดีเนาะ ก็มีผลต่อเรื่องของการเก็บสะสมไขมันมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นอุปสรรคหนึ่งนะครับ concept นะ ถ้าเรามีเรื่องของอย่างเช่นมีปัญหาดื้อต่ออินซูลินแน่นอนครับ การทำ lower high insulin สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ concept การทำ low carb diet นะครับ healthy low carb นะครับ เรื่องของโปรตีนที่ดี high quality protein การ choose good fat นะครับที่ดี concept ในเรื่องของการ support insulin sense ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ exercise การทำเรื่องของ sleep แล้วก็ relax ครับ ไลฟ์สไตล์ของเรา เอาละครับ ก็โอ้โหเข้มข้นมากเลย <laughs> ไม่รู้ว่าทางบ้านจะฟังทันหรือไม่นะครับ ก็ถือว่าวันนี้มาทบทวนกันนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะฮะ ทุกคนก็จะคุ้นกับรูปนี้ดี ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ในการที่จะลดน้ำหนักแล้วได้ประโยชน์กับการที่จะช่วยแก้ปัญหาสุขภาพนะครับ ใน field เรื่องของ weight management นะครับ แน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นคนไข้ที่เป็นเบาหวานเอ่ยโรคอ้วนต่างๆ preclinical หรือว่า clinical obesity นะครับ การที่เราสามารถทำ weight management แล้วมีการลดน้ำหนักได้นั้น ลดน้ำหนักได้นั้น เราก็จะเห็นว่าได้ประโยชน์เช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนักที่ 5% 5-10% นะครับ แล้วก็ 10-15% weight loss นะครับ แต่ในกรณีที่เรามีน้ำหนักตั้งต้นที่เยอะนะครับ น้ำหนักตั้งต้นที่เยอะ แล้วก็มีเรื่องของ ไขมันที่เยอะ ธงหลักที่เราจะปักไว้ก็คือที่ประมาณ 10-15% ครับ อย่างเช่นเคสที่มีปัญหาอ้วน แล้วก็มีเบาหวานร่วมด้วย ถ้าเราอยากจะให้เกิดภาวะเบาหวานสงบ หรือว่า diabetic remission ใช่ไหมครับ สิ่งสำคัญก็คือเราต้องเอา weight loss ให้ลงประมาณสัก 10% ครับ ซึ่งแน่นอนว่าไลฟ์สไตล์อาจจะไปไม่ถึงครับ การทำเรื่องของ intensive lifestyle อาจจะได้ weight loss สักประมาณ 5% 7% ใช่ไหมครับ กรณีที่เรามี clinical obesity lifestyle ต้องทำนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ การ add on ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้กลุ่มยาที่มี ผลนะครับ กลุ่มยาลดน้ำหนักที่ตามข้อบ่งชี้ของเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะ add on เข้ามาได้ แต่อย่างที่เล่าให้ฟังว่าต้องอยู่ภายใต้การดูแลรักษาโดยแพทย์ที่เชี่ยวชาญแล้วก็ดูแลเรื่องนี้นะครับเนาะซึ่งตัวเองก็มีโอกาสที่จะ ได้ดูแลรักษาหลาย ๆ ท่านนะครับ ได้เห็นว่า บางท่านทำ intensive lifestyle โอ้โห ดีมากเลย น้ำหนักอาจจะลงไปได้สัก 5-10% นะครับ บางท่านก็ต้อง add on เรื่องของการใช้ pharmaco เรื่องของ medication ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง การมียากลุ่มนี้ถ้าในความเห็นของหมอนะ หมอมองว่าในเคสที่ try เรื่องของไลฟ์สไตล์แล้วทำได้เต็มที่แล้ว น้ำหนักอาจจะยังไปไม่ถึง goal ไม่ถึงเป้า การที่เรา add on การใช้ medication นะครับเข้ามาช่วยในช่วงแรกเป็นสิ่งที่สำคัญครับ หนึ่งเราได้กำลังใจที่ทำให้เราสามารถ reach the goal นะครับไปถึงเป้าหมายของเราได้ พอเรามีน้ำหนักลด เรามีกำลังใจ เรามีกำลังแรงกายที่จะออกกำลังกายที่จะปรับเปลี่ยนสิ่งต่างๆ เรามี motivation ที่เกิดขึ้นนะครับ ในระยะยาวตัวเองดูเรื่องของน้ำหนักไม่ได้มีเคสที่ใช้แบบยาไปแบบเป็นปีเป็น 2 ปีไม่มีครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 3-6 เดือน แล้วก็จะหลังจากนั้นเราก็จะพยายามช่วยกันนะครับ maintain ในเรื่องของการทำไลฟ์สไตล์เพื่อที่จะทำ weight loss maintenance ต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมทุกคนก็จะเห็นว่าโอ้โหใน การดูแลรักษาเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำหนักเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องใช้นะครับสรรพวิชานะครับในการที่จะทำให้เราเดินทางไปสู่เป้าหมายได้ อันดับแรกต้องรู้จักปัญหาสุขภาพก่อนนะครับ know your metabolic health ก่อนมีปัญหาสุขภาพอะไรนะครับ ผ่านการตรวจต่างๆ การวินิจฉัยอย่างที่หมอเล่าให้ฟังในช่วง ต้นๆนะครับของวันนี้ แล้วก็คุยกันครับเสมอกับเคสที่เราดูแลรักษาไม่ว่าจะเป็น weight loss plan ของเรา เราจะมาช่วยกันทำ decision making ครับ มาแชร์ด้วยกัน ถนัดแบบไหนครับ ชอบแบบไหนไม่ว่าจะเป็นแนวทางอาหารออกกำลังกายคนไข้เราชอบแบบไหน ถ้าเราทำสิ่งที่ชอบมี preference เราจะสามารถ adherence ก็คืออยู่กับสิ่งนั้นได้นาน อันนี้เป็นหัวใจที่สำคัญครับ รูปแบบอาหารที่ดีชาวบ้านเขาบอกว่าดีแต่เรากินไม่ได้อะเราทำแบบนี้ไม่ได้ จะดีกับเราหรือไม่ก็ไม่ดีเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือต้องดีด้วยแล้วเราทำด้วยทำได้ต่อเนื่องด้วย จะเป็นสิ่งที่ถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์กับเรานะครับ ส่วนใน part ของการดูแลรักษาเรื่องของ treatment นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ medication การผ่าตัดใดๆ การทำเรื่องของ hormone balance ตรงนี้ก็จะมีคุณหมอที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพน้ำหนักนะครับ ก็ปัจจุบันนี้ก็ พวกเราก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ